ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า KJ นี่มันมีกี่ตัวกันแน่ KJ นับว่าเป็นหนึ่งในแอนิเมชัน Stickman นะครับที่ทำออกมาดีมากๆนะครับผมในแอนิเมชันเรื่องหนึ่งเลยนะ พอมีความโด่งดังเกิดขึ้นครับ ทีนี้ก็จะผุดเหล่า KJ ทั้งหลายขึ้นมานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น JK ควยจวย V นะครับผมคือมีตัวละครพวกนี้ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย และจากที่ผมเห็นนะครับมันมีมากกว่านี้นั่นเองครับ ที่ผมดูมานะรู้สึกจะมีแบบKC Lazy KO GG Easy KJ KJ SAP KJ DK YJ BJ KK YJ KC เนี่ยมันเยอะมาก อันนี้ผมยังพูดไม่หมดนะท่านผู้ชม แม่งเยอะมาก มีคนทำพวกตัวละครเหล่านี้เข้ามาเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูพวกตัวละครพวกนี้กันว่า KJ พวกนี้ <laughs> มันมีหรือเปล่านะฮะใน Roblox ที่เราเห็นกันก็จะเป็นใน map The Strongest Battlegrounds ครับ ก็จะมี KJ เป็น map แรก ๆ เลยนะครับผมที่มีพลัง KJ แบบ Battleground ให้เราออกมาสู้กันแบบนี้ ค่อนข้างเท่มากเลยนะ แล้วตอนนี้ KJ ก็ได้ปล่อยฟรีอยู่นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปหา map นะครับที่มีตัวละคร KJ หลากหลายพวกนี้ว่าใน Roblox เนี่ยมันจะมีพวก KJ เยอะขนาดไหนครับ และผมได้เจอ map หนึ่งมาครับที่มีพลัง KJ ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็น่าจะเยอะไม่หมดเท่าที่เรารู้จักนะครับโหดูดิ <laughs> โคตรเยอะ มันผุดออกมาขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย ต้องบอกว่าตัวละครเหล่านี้เป็นเหมือนแบบว่า fan-made อะไรอย่างนี้มากกว่านะ มันไม่ใช่เป็นตัวละครที่มันมีอยู่ในแอนิเมชันนะครับ เป็นตัวละครที่เหมือนแบบว่าแฟนๆที่ชอบ KJ เขาสร้างตัวละคร KJ ใหม่ขึ้นมานั่นเอง ก็เลยเต็มไปหมดแบบนี้นั่นเอง ซึ่งความแตกต่างครับจะอยู่ที่ท่าไม้ตาย Unlimited Flag Work นั่นเองนะครับท่านผู้ชม อย่างของ KJ เนี่ยเราก็จะเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ Unlimited Flag Work ในแบบนี้ก็จะเหมือนกันไหมเนี่ย
これで終わりだからだ。
เหมือนของ KJ นี่เลย ท่าเต้นของคลาสสิกของ
KJ21
KJ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่หมุนตัว
無限柔軟作戦。
Unlimited Flag Work อ่ะประมาณนี้ผมให้ดูประมาณนี้อ่ะผมตัดจบที่ตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวท่านผู้ชมก็รู้ว่าท่าไม้ตาย Unlimited Flag Work ของ KJ นี่แม่งยาวมาก <laughs> โดนทีนี่คือกดออกจากเกมได้เลยนะครับ ผมให้ดูแค่ท่าเต้นแล้วกัน เพราะว่าความแตกต่างของ KJ แต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ที่ท่าเต้นนั่นเองครับท่านผู้ชมอ่ะต่อไป JK เดี๋ยวมาลองดู JK ท่าเต้นเป็นยังไง <laughs> ผมแต่งตัวเป็น KJ ไปเลยแล้วกัน นี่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  <laughs> นี่คือท่าเต้น โอ้โหแม่งโคตรเท่ windmill เป็นท่าเต้น B-boy ไปเลยนะครับ ของ JK เรียกได้ว่าโคตรเท่อันนี้ และตอนจบรู้สึกว่าจะเป็นท่าเตะนะครับ ของ JK แบบเมื่อกี้เลยครับ เพลงเปลี่ยนไปนิดนึงด้วย JK รู้สึกจะเป็นตัวละครคนไทย <laughs> เป็นคนคิดขึ้นมานะครับสลับ KJ กับ JK อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันถือว่าฝรั่งได้รู้จัก JK เยอะเหมือนกันนะพลังต่อไปเป็น O เอ้ย OKJ คืออะไรอ่ะOKJ O Ultimate Flag Work <laughs> ถ้าไม่ตายคืออะไรวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองดู อ๋อมันก็เหมือนเดิมนี่ตรงนี้ ท่าเต้นเหมือน KJ ปกติเลยครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป
厳重な作品。
ตรงนี้ไม่รู้มีอะไรเปลี่ยนไปนะรู้สึกจะเหมือนเดิมหมดเลยผมไม่รู้ว่ามีความแตกต่างอะไรอ่ะโอ KJ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าเวลาใช้มันก็เหมือนกับ KJ ปกติเลยนะโอเคต่อไปเป็น กวยจวย <laughs> เรียก <laughs> ผมไม่ค่อยเชื่อไม่ชอบเรียกไอชื่อตัวนี้เท่าไหร่เลยว่ะอันนี้รู้สึกจะเป็นคนไทยสร้างแต่ถ้าเรียกแบบเลี่ยงๆหน่อยก็จะเป็นคายจวยที่ผมเรียกประจำคายจวยแต่ถ้าเรียกตรงๆก็ควายจวยเรียกแบบเร็วๆนะครับผมจะได้ดูไม่อะไร <laughs> ลองดูกันท่าไม้ตายของตัวละครตัวนี้เหมอท่าเต้น เป็นยังไง นี่เลยโอ้โหเท่บีบอยอีกแล้วบีบอยบีบอย <laughs> แล้วก็ใช้หมัดต่อยครับนี่ ก็ถือว่าเท่นะท่าเต้นแล้วก็ท่าจบเป็นต่อยเหมือนกันนะครับตรงนี้อ่ะไม่ได้มีอะไรแตกต่างมีท่าเต้นนะถือว่าท่าเต้นเท่อยู่นะท่านผู้ชม <laughs> ไอ้ควยจวยเนี่ยแล้วก็ ZKJ นะครับ ZKJ นี่โหตัวดำมาเลย KJ เศร้าเหรอและ KJ เศร้ามันจะไปเต้นยังไงวะเนี่ยต้องลองดู
なぜならば
เหมอ
これで終わりだからだ。
ฉันเศร้าอ่ะนี่
KJ21。
<laughs> นี่มันท่าเต้นยอดฮิตเลยนี่หว่า แล้วก็หมุนตัวแบบเบา
厳重な作品。
ๆอ๋อแต่ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่เพลงครับ เพลงมันจะเศร้าๆหน่อยแล้วก็จบด้วยท่าต่อยเหมือนกันอ๋อเพลงมันจะแบบไม่ค่อยมีดนตรีมีแค่เสียงร้องเฉยๆนะครับผม
時々。
KJ sad <laughs> แต่ท่าเต้นไม่ค่อย sad เท่าไหร่เลยนะโอเคต่อไปเป็น V ไอ V นี่หน้าตาไม่เหมือนตัวละคร KJ สุดแล้วครับเพราะมันเป็นตัวละครตาเดียวนะ <laughs> แล้วก็มี V อยู่ตรงV อยู่ตรงตา นี่เลยแล้วก็ใช้เพลงของ Initial D นะผู้ชม <laughs> Moonwalk Moonwalk เอ้ Moonwalk แล้วหมุน หมุนเลยหมุนเหมือน KJ นะตรงนี้แล้วก็ต่อย เต็ดแฟกเวิร์ก เฮ้ยแม่งโคตรเท่เลยอ่ะเฮ้ยอันนี้เข้ากับเพลงอ่ะผมชอบเพลงไม่ใช่อะไร Gas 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 <laughs> คือผมชอบ Initial D อยู่แล้ว <laughs> ผมเลยไม่ได้เอาเพลง Initial D มาV ก็ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปเอ้ยอะไรวะเนี่ยJK <laughs> เฮ้ยอันลาวมีคำว่าลาวหลังด้วยเฮ้ยอันนี้ตัวนี้พูดด้วยอ่ะโอ้ยโอ้โหแม่งเอาไว้ดักคนเลยไอ้อันนี้อย่าเล่นนะผู้ชมโอ้โหดังแบบดังตลอดดังทะลุหูฟังเลย <laughs> มันแบบบูสต์เสียงแบบสุดๆเลยครับไม่ได้มีท่าเต้นเปลี่ยนไปไม่มีอะไรเลยแต่ว่า มันทำให้แบบเสียงแบบดังมากๆครับโอ้โหอันนี้เอาไว้หลอกคนใช้นี่แบบหูแตกได้เลยเนี่ยแล้วผมก็หูแตกเลยทีเดียว <laughs> โอ้โหใส่หูฟังอยู่ด้วยโอ้ยหลอกกันได้อะพลังต่อไปก็เป็น WJ WJ คืออะไรวะเนี่ยคงไม่หลอกฉันอีกนะ
เหลือเวลาอีกไม่มาก
เหมอ เฮ้ย เหลือเวลาอีกไม่มากเฮ้ยคนเท่
ต้องรีบจบงาน
นี่เฮ้ยอันนี้ก็คนไทยสร้างเหรอ โอ้แต่ท่าเต้นเหมือนเดิมป่ะวะเมื่อกี้ท่าเต้นไม่เหมือนเดิมมั้ง เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะเฮ้ยอันนี้เท่ท่านผู้ชม แบบเหลือเวลาอีกไม่มากต้องรีบจบงาน <laughs> เป็นภาคไทยเฉยเลยหรือว่าส่วนใหญ่แม่งคนไทยเป็นคนทำแอนิเมชันพวก KJ ขึ้นมาวะเนี่ยพอ JK ก็เหมือนจะคนไทยครับไอ้ไคจวยก็เหมือนจะคนไทยไอ้เมื่อกี้ไทยแน่นอน WJ เนี่ย <laughs> ภาคไทยด้วยต่อไปเป็น KJ KJ นะครับลองดู เฮ้ย
これで終わりだからだ。
เฮ้ยเสียงจิ๋วไอ้ดูท่าเต้น <laughs> ท่าเต้นแบบ ดึบๆอ๋อและนอกนั้นก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากมายนะครับเหมือนพลังนี้จะเปลี่ยนแค่เสียงนะทำให้เสียงเล็กลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่าเต้นดึบๆนิดหน่อยนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากตรงนี้ต่อไป GG Easy ไอตัวนี้ก็เห็นบ่อยเหมือนกันนะ GG Easy มันทำอะไรได้วะ นี่เฮ้ย เอ้ยท่าเต้นอะไรของมันวะเนี่ย แต่ท่าหมุนตัวเหมือนกัน โอ้แต่ท่าเต้นคล้ายๆไอ้นี่เสียงเพลงคล้ายๆกับ JK เลยว่ะ เหมือนกันเลยGG Easy รู้สึกจะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากมายครับเปลี่ยนท่าเต้นนะครับแล้วก็เป็นสีเขียวนั่นเอง โอเคต่อไปJM เนี่ยดูดิมีเต็มไปหมดเลย JM อะไรวะเนี่ย
怒っている。負けるのは嫌だ。
โอ้ย ภาษาอะไรอ่ะนี่ windmill อีกแล้ว windmill windmill โอ้ยแต่ท่าเท่อยู่ ท่าเท่อยู่นะครับท่าเต้นแต่มันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้อ่ะอันนี้คือJM เหรอชื่อว่าอะไรนะ JM หรือ AK น่าจะ JM นะครับสีส้มอ่ะต่อไปสีเหลืองสีเหลือง AK อะไรคือ AK OG Flag Work วะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหแล้วดูเพลงโอ้โหคนท่าเต้นโคตรเท่ <laughs> ไอ้ นี่ โอ้ยเพลงที่คุ้นหูนี่เลยจบด้วยท่าปกตินะครับต่อยปกติเอ้ยแต่อันนี้เท่นะผมชอบท่าเต้นนะท่าเต้นแบบโคตรเท่เลยอ่ะแล้วก็สุดท้ายครับเป็น Retro KJ นะครับ KJ แบบเก่าอะแบบไหนแบบเก่าวะเนี่ย อันไหนคือแบบเก่าวะเนี่ย อุ้ย <laughs> เอ้ยทำไมเสียงเพลงเป็นอย่างเงี้ย นี่แต่ท่าเต้นเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม แต่เสียงเพลงแม่งแบบ ตูมตามมากเลยหุยแล้วนี่อะไรอ่ะ มันอยู่ที่ไหนของมันวะเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเสียงเพลงเฉยๆแค่นั้นเองเลยครับประมาณนี้อันนี้คือ KJ ยังไม่ทั้งหมดด้วยนะเท่าที่ผมดูมาที่แบบเขารวบรวม ถ้า Unlimited Flag Work ของ KJ ทั้งหลายเลยนะครับคือมันยังมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแต่ใน Roblox ก็คงได้ประมาณนี้นะครับผมที่ผมพอจะหา map มาได้วันนี้ก็ประมาณนี้นั่นเองครับท่านผู้ชมคิดว่าเหล่า JK KJ มีกี่ตัวฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับอย่างวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับผม